สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุก Isuzu นะครับ FTR 240 แรงม้านะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตู้บรรทุกนะครับ 10 บานนะครับ ความยาว 7 เมตร 60 เซนติเมตรนะครับ เป็นตู้ต่อจากอู่ BBC บ้านบึงนะครับผมเป็นรุ่นที่นิยมนะครับ มีระบบลากลูกพ่วงด้านท้ายด้วยนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2554 นะครับ รถสภาพสวยๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาแวะชมได้ที่เต็นท์นะครับผม รถสภาพ สวยพร้อมใช้งานนะครับ สภาพเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์นะครับ ทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับใต้หัวเก๋งนะครับด้านขวาและด้านซ้ายนะครับเดิมๆนะครับมีกาวสีขาวๆนะครับผม สภาพภายในนะครับอุปกรณ์ครบถ้วนนะครับสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับทางเต็นท์เปิดราคาไว้ที่ 1,190,000 บาทนะครับสนใจโทรมาติดต่อได้ที่ 0899192600 นะครับผมขอบคุณครับ